อ่าเอาเทปใส่ตรงขอบนะครับ นี่ นี่นะครับ สวัสดีครับเชฟกอล์ฟเชฟบ้านๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาทำเมนูไข่ยัดไส้นะครับ วิธีเทไข่ยัดไส้นะครับ ไข่ก็จะเป็นไข่ไก่สามฟองนะครับ ตีไข่นะครับ ใส่ไข่สามฟองด้วยครับ ใส่ ใส่ที่เขาอยู่ใส่ขัดเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ปกติเวลาเขาไข่ไข่จะใส่นะครับเขาก็เทลงไปเลย ใส่น้ำมันเกียร์น้ำมันอีกทั่วกระทะแล้วเขาก็เทลงไปนะครับ แต่มื้อนี้ผมมาสอนเป็นเทขอบกระทะนะครับ เราเห็นไข่มันไหลลงไป มามาให้ไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวพอใส่น้ำมันอ่าอันนี้พักไว้ปิดแก๊สนะครับ อย่าให้ไฟมันแห้งไหลด้วยครับ ทีนี้เขาใส่น้ำมันครับเห็นทั่วกระทะ อ่ะนี่ ใส่ทั่วกระทะ เอ้ยไม่ใช่น้ำมันในทั่วกระทะ แล้วเขาก็เทออกครับ เทออกนะครับอ่าระดับไฟครับ ให้มันร้อนไหล อ่ะ มาถึงขั้นตอนการทำแล้วครับ อ่ะเอาเทปใส่ตรงขอบนะครับ นี่ นี่นะครับ เออนี่ ลอยแล้วเขาไปเทไข่มันติดกระทะไป นี่วนไปอย่างที่ครับวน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  นี่ นี่คืออีกอีกอีกวิธีหนึ่งที่เขาเทไข่จะใส่นะครับ ปกติไก่เทใส่ลงไปเลยแล้วก็ค่อยวนอย่างนี้เนาะอันนี้ผมเทจากขอบกระทะ ลงไป นี่เทได้แบบไข่แบบแผ่นใหญ่ๆงามๆบางทีเลยครับ นี่นะครับอ่า เร่งไฟจากน้อยนึง นี่ครับระดับไฟนี่ระดับไฟนะครับ แห้งไหลก็พอดี นี่ เรียบร้อย อ่า น้ำมัน ใส่น้ำมันไปขอบกระทะยังไงครับ เห็นเวลาแกะเวลาเขาแคะมันจะได้ออกง่ายๆ ใส่ที่เขาผัดแล้วที่เตรียมไว้แล้วนะครับใส่ลงไปครับ โอเค มาถึงมาถึงขั้นตอนการพับขอบแล้วครับ พี่ มาทางพี่ครับมาทางพี่นะค่อยๆแซะนะครับ ค่อยๆแซะ ก็ต้องเฝ้าใจเย็นครับ นี่ค่อยๆแซะลงไป แซะแซะให้รอบเลยนะครับ มันก็ติดกระทะเนี่ยเนาะ ครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับจับจับพื้นที่นะครับนี่พับขึ้นไปที่พับพื้นที่ อ่าพันกระทะไป พับอีกนี่ อันนี้ครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อ่าพับขึ้นไปครับ ครับขึ้นไปครับนี่ใส่น้ำมันไปอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าเพื่อให้ไข่ไข่มันลื่นเนาะ ครับวิธีกลับไข่ครับ หนึ่งสอง โอเค เลยครับเอากลับไข่เรียบร้อยแล้วครับมาเอามาใส่จานกันนะครับ นี่จานกับจัดจานเรียบร้อยร้องแต่ละครับ บึ๊บอ่า เรียบร้อยครับนี่ เราก็โรยด้วยผักชีนะครับโรยด้วยผักชี ตกแต่งให้สวยงามครับเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูไข่ยัดไส้ครับ ฝากติดตามเชฟกอล์ฟเชฟบ้านๆด้วยนะครับร้านอาหารริมบึงอำเภอบ้านเข้วครับ